ได้ครับ
เดี๋ยวน้องเขาจะให้ดอกไม้ค่ะ
ครับ ไม่เป็นไร นั้นประมาณเดือนหนึ่งครับกลุ่มนักร้องนำโดยนาย หัวหน้าแก๊งอ่ะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร เรืองไกรมายื่นยุบพรรคก้าวไกลตอนนี้พรรคก้าวไกลพ้นสภาพเป็นฝุ่นและตั้งพรรคใหม่นะครับแล้วก็มีตัวแทนเกือบแสนคน นำหน้าทุกพรรคการเมือง ถามว่านะครับผมมาติดตามเรื่องยุบพรรคภูมิใจไทยนี่3 ครั้งนะครับ นะครับและล่าสุดเนี่ยนะที่มันปังที่สุดก็คือล่าสุดก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาผมขู่นายแสวงบุญมีบอกว่าผมร่างฟ้องไว้จำนวนหนึ่งและใกล้เสร็จแล้ว วันดีคืนดีครับนายแสวงบุญมีไม่เคยพูดถึงกรณีของการยุบพรรคภูมิใจไทยเลยไม่เคยพูดเลยว่ามันอยู่ขั้นตอนไหนอย่างไรแสวงบุญมีกลัวผมกระมังครับ กลัวว่าจะไม่ทำอะไรก็กลัวโดน157วันนี้ก็เลยออกมาครับแสวงบุญมีออกมาบอกว่า ไม่มีเหตุยุบพรรคภูมิใจไทยนะครับตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ นะครับกรณียุบกรณีให้นายศักดิ์สยามชิดชอบพ้นจากสมาชิกภาพเอามาอ้างไม่ได้ไม่มีเหตุ แกว่าอย่างนั้น ประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะแกบอกว่าไม่มีหน่วยงานไหนบอกว่าเงินนั้น นะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมเห็นแย้งและวันนี้จะมาแย้งนายแสวงบุญมีเอาช็อตต่อช็อตผมเริ่มอย่างนี้หลายคนไม่ทราบครับทำไมต้องบอกว่าพรรคภูมิใจไทยควรถูกยุบมันเริ่มจากอย่างนี้นะครับมันเริ่มจากบริษัทหอโทษทีหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่น ให้นายสุภวัฒน์เกษมสุดเป็นนอมินีถือให้นายศักดิ์สยามสองรูปนี้นะครับนายศักดิ์สยามระหว่างนั้นนายศักดิ์สยามดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม 2562 ถึง 2565 รู้ไหมครับไอ้ 2562 ถึง 2565 เนี่ยบุรีเจริญคอนสตรักชั่นระหว่างศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีเนี่ยได้งานกี่โครงการ 53 โครงการ เป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม นะครับได้เงินมูลค่างานทั้งหมด 2,200 ล้านบาท บุรีเจริญคอนสตรักชั่นได้งาน 53 โครงการได้เงิน 2,200 ล้านบาทระหว่างที่นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคม หลังจากนั้นครับไอ้เงินเนี่ยเงินที่ได้ระหว่างนะครับที่ศักดิ์สยามเป็นคมนาคมอยู่เนี่ยนะครับเอาเงินมาบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยแล้วใครเป็นคนรับเงินครับก็นายศักดิ์สยามอีกนะครับบริจาคปี62นะครับ2.7 ล้าน ปี62อีกมาบริจาคเพิ่มอีก4.8 ล้านแล้วปี65บริจาคไป6 ล้านรวมแล้ว13 ล้านกว่าบาท คำถามมีความเห็น เซ็นไปตามที่เจ้าหน้าที่เขาทำความเห็นมาว่าตามที่คุณมาแถลงข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมท้าให้คุณรีบทำความเห็นรีบเซ็นความเห็นว่าไม่ยุบพรรคภูมิใจไทย ผมจะฟ้องคุณภายใน7 วัน ง่าย ง่ายเลยครับเพราะอะไรครับเพราะมันชัดเจนที่มาตรา 72 แห่งปรปว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับมันมีเหตุรู้หรือควรจะรู้ว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายมันชอบไหมเงินที่นายศักดิ์สยามได้มา 2,000 กว่าล้านชอบไหม ไม่ชอบครับมันไม่ชอบหรอกนะครับผมเรียนทิ้งท้ายแบบนี้ สมมุติว่าถ้าเป็นประชาชนตาดำๆนะ ถ้าเป็นประชาชนตาดำๆเอาผมยกตัวอย่างเลยข่าวที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจก็คือข่าวเรื่องทองแม่ตั๊กสมมุติว่าทองแม่ตั๊กเนี่ยนะไปโกงเงินเขามา 1,000 ล้านบาทสมมุตินะ นะครับแล้วอีก 1,000 ล้านบาท ที่แม่ตั๊กมีเนี่ยนะครับมีจากบรรพบุรุษให้มาสมมุติมีเงินในบัญชี 2,000 ล้านบาท สองเล่มเล่มหนึ่งนะครับบัญชีหนึ่งมี1,000 ล้านบาท อีกบัญชีหนึ่ง นะครับมี 1,000 ล้านบาทหาที่มาไม่ได้ ผมถามว่าถ้ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับประชาชนตาดำๆเนี่ยจะทำอย่างไรปปงเข้าเลยครับปปงเนี่ยให้คุณชี้แจงว่า 1,000 ล้านบาทคุณเอามาจากไหนถ้าชี้แจงไม่ได้ทำไงครับริบเข้าของหลวงแต่ทำไม 2,000 ล้านบาทเนี่ยแสวงบุญมีมาตอบแทนว่าเป็นเงินที่ชอบหรือไม่ชอบไม่จำเป็นครับคนที่มีหน้าที่ชี้แจงคือใครคือศักดิ์สยามกับบุญเจริญ ไอ้สิ่งที่แสวงบุญมีทำเนี่ยคือทำแทนเขาเสียทั้งหมดเลย นะครับจึงได้มอบความเป็นทนายความให้แสวงบุญมีเสีย ยังมีหน้ามาบอกนะครับว่า
เราเป็นทนายหรือศาลรัฐธรรมนูญท่านเตรียมเขียนประชาชนนะ
อย่ามาว่าผมเลยตอนนี้ ผมย้ายสำมะโนครัวมาอยู่กรุงเทพแล้ว